เรามาตามรายละเอียดกันเลยเกี่ยวกับกรณีของคุณทักษิณเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ฟังคะซึ่งเมื่อวานนี้ ทางกรมราชทัณฑ์ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะกับกรณีของคุณทักษิณว่าจากการที่ได้ส่งตัวคุณทักษิณเนี่ยนะคะออกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลภายนอกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมปีที่แล้วก็พบว่าคุณทักษิณนั้นมีโรคประจำตัวหลายโรคค่ะที่อยู่ระหว่างการรักษาติดตามอาการโดยโรคที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษและเนื่องจากทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์นั้นขาดเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพแพทย์จึงมีความเห็นว่าเพื่อป้องกันความเสี่ยงอันตรายที่อาจจะเกิดส่งผลต่อชีวิตก็เลยเห็นควรนะคะส่งตัวต่อเนี่ยไปที่โรงพยาบาลตำรวจที่มีความพร้อมมากกว่ามีเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพสูงกว่าโดยแนวปฏิบัติในกรณีมีผู้ป่วยที่ต้องเฝ้าระวังและยังคงรักษาตัวอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนั้น ทางกรมราชทัณฑ์ค่ะก็บอกว่าตอนนี้คุณทักษิณได้ออกไปรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเกินระยะเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วโดยเรือนจำพิเศษกรุงเทพเองก็ได้ดำเนินการประสานไปยังโรงพยาบาลตำรวจเพื่อรับทราบถึงอาการป่วยของคุณทักษิณซึ่งแพทย์ได้รายงานอาการเจ็บป่วยในหลายประการที่ต้องเฝ้าระวังโดยแจ้งความเห็นว่าผู้ป่วยนั้นอยู่ระหว่างการรักษาของแพทย์เฉพาะทางและต้องดูแลอย่างใกล้ชิดถึงอาการป่วยเพื่อให้พ้นจากสภาวะอันตรายแก่ชีวิตเพื่อให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะก็เลยได้รายงานเรื่องนี้ไปที่กรมราชทัณฑ์เพื่อดำเนินการพิจารณาตามกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำที่ระบุเอาไว้ว่า กรณีผู้ต้องขังต้องพักรักษาตัวที่สถานที่รักษาเป็นเวลานานให้ผู้บัญชาการเรือนจำนะคะดำเนินการดังต่อไปนี้คือกรณีของการพักรักษาตัวเกินกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยให้มีหนังสือนะคะขอความเห็นชอบจากอธิบดีพร้อมกับความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาและก็หลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องและรายงานให้รัฐมนตรีนั้นได้ทราบต่อไป ซึ่งอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะก็ได้พิจารณาจากความเห็นและค่ะของแพทย์ผู้ทำการรักษาที่พิจารณาแล้วและก็มีความเห็นนะคะว่ายังต้องดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดประกอบกับเอกสารหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องซึ่งมีความครบถ้วนตามกฎหมายจึงพิจารณาเห็นชอบนะคะเมื่อวันที่แปดมกราคมที่ผ่านมาให้คุณทักษิณนั้นอยู่รักษาตัวต่อนะคะยังโรงพยาบาลตำรวจเนื่องจากยังคงมีอาการเจ็บป่วยที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดโดยแพทย์นะคะผู้ทำการรักษาเฉพาะทางและถ้าหากว่าเกิดภาวะแทรกซ้อนหรือว่าอาการที่อาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตเนี่ยก็จะได้ดำเนินการรักษาอย่างทันท่วงทีนั่นก็หมายความว่าณขณะนี้เนี่ยนะคะคุณทักษิณเนี่ยป่วยหนักถึงขนาดที่ว่าเป็นอันตรายแก่ชีวิตกันเลยทีเดียว ทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะคะระบุอีกด้วยละค่ะว่าได้ดำเนินการปฏิบัติตามกฎกระทรวงจึงรายงานให้รัฐมนตรีทราบเนี่ยนะคะซึ่งทั้งหมดนั้นก็เป็นไปตาม กฎกระทรวงในการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำโดยทางกรมราชทัณฑ์ค่ะยังคงยึดหลักการสิทธิขั้นพื้นฐานนะคะที่ผู้ต้องขังนั้นพึงได้รับตามมาตรฐานสากลรวมไปถึงเคารพในหลักสิทธิมนุษยชนที่เกี่ยวกันกับการคุ้มครองสิทธิของผู้ป่วยและตามจรรยาบรรณของแพทย์ข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่าการเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลจำเป็นที่จะต้องได้รับคำยินยอมนะคะจากเจ้าของข้อมูลด้วยกรมราชทัณฑ์ค่ะก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะคะของผู้ป่วยเนี่ยออกสู่สาธารณชนได้ตามพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตลอดจนประมวลกฎหมายอาญาในมาตรา สามสองสาม และข้อบังคับแพทยสภาว่าด้วยการรักษาจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในข้อ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งแพทย์นั้นต้องปฏิบัติตาม เมื่อวานนี้นะคะผู้ฟังคะที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยทางรัฐมนตรีนะคะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเองก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานนะคะการรักษาตัวนอกเรือนจำเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันของคุณทักษิณจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์ค่ะแต่ว่าทราบจากสื่อว่าอธิบดีกรมราชทัณฑ์นั้นจะเสนอมายังตนภายในสัปดาห์นี้ ผู้สื่อข่าวก็ถามนะคะบอกว่าในการประชุมหลักเกณฑ์คัดกรองผู้ต้องขังที่เข้าข่ายตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขัง วันนี้มีกรณีของคุณทักษิณหรือไม่ ทางพันตำรวจเอกทวีเองก็บอกว่าไม่มีเรื่องคุณทักษิณเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะแต่ว่าเป็นการหารือการออกระเบียบไม่ได้เจาะจงกับบุคคลหรือว่าพื้นที่ใดคือเรียกว่าใครจะเข้าเกณฑ์เนี่ยไม่มีใครรู้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการราชทัณฑ์ซึ่งจะมีทั้งบุคคลจากกระทรวงยุติธรรมและบุคคลภายนอกที่ต้องมาพิจารณาร่วมกัน ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกว่าที่กรรมาธิการตำรวจเนี่ยจะไปศึกษาดูงานที่โรงพยาบาลตำรวจในวันนี้จะอนุญาตให้ขึ้นชั้นสิบสี่ไหม ทางรัฐมนตรียุติธรรมก็บอกค่ะบอกว่าเป็นเรื่องของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ที่จะพิจารณาอนุญาตหรือไม่ ส่วนที่โรงพยาบาลตำรวจในอนุญาตให้กรรมาธิการตำรวจได้เข้าไปศึกษาดูงานที่ชั้นหกอาคารศรียานนท์ตนก็ยังไม่ได้รับรายงาน ในขณะเดียวกันค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะเมื่อวานก็พูดถึงกรณีที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยให้ความเห็นชอบให้คุณทักษิณนั้นอยู่พักรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลตำรวจด้วยเหมือนกัน ว่ากรมราชทัณฑ์นะคะได้รับการเสนอเรื่องมาจากโรงพยาบาลตำรวจเพราะฉะนั้นก็เป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยที่ต้องมีและตนก็มั่นใจว่ากรมราชทัณฑ์เนี่ยพิจารณาดูดีแล้วและทางกระทรวงยุติธรรมเองก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอน ผู้สื่อข่าวก็ถามนะคะบอกว่าเป็นห่วงไหมว่าจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมคปท.ที่ต่อต้านเรื่องนี้เขานัดชุมนุมปักหลักในวันที่นายกรัฐมนตรีนอนค้างทำเนียบรัฐบาล นายกก็บอกเลยค่ะบอกว่าคิดว่าพวกท่านรู้ว่าเราทำหน้าที่อะไรในตอนนี้และก็เป็นไปตามกระบวนการทางกรมราชทัณฑ์ก็ทำเรื่องแล้วโรงพยาบาลตำรวจเองก็ตอบแล้วในขณะที่ทางคณะกรรมาธิการตำรวจเองก็จะเข้าไปตรวจสอบก็ถือว่ามีกระบวนการตามกฎหมายที่ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ขอใช้คำว่าไม่อยากให้เกิดบรรยากาศทำนองนี้เกิดขึ้นจะดีกว่าเพราะเราเองก็พยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นและยังไงก็ตามนะคะมั่นใจฝ่ายความมั่นคงค่ะที่เขาจะดูแลอย่างดีไม่เป็นไร ในขณะเดียวกันเมื่อวานที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะผู้ฟังคะพันตำรวจเอกหญิงสิริกุลศรีสง่าค่ะโฆษกโรงพยาบาลตำรวจก็ออกมาพูดถึงกรณีที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นนะคะมีหนังสือตอบรับให้กรรมาธิการตำรวจเนี่ยเข้ามาศึกษาดูงานที่โรงพยาบาล ว่าการเข้ามาศึกษาดูงานนั้นนะคะจะต้องไม่กระทบกับการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ค่ะและไม่กระทบกับสิทธิ์หรือว่าละเมิดสิทธิ์ของผู้ป่วยที่มาใช้บริการและก็ไม่ทำความเสียหายให้กับโรงพยาบาลตำรวจและสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าชั้น สิบสี่นะคะที่คุณทักษิณเนี่ยพักรักษาตัวสามารถขึ้นไปดูได้หรือเปล่าพันตำรวจเอกหญิงสิริกุลนะคะบอกว่าไม่สามารถทำได้ค่ะเพราะว่าการจะไปดูผู้ป่วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณหรือว่าผู้ป่วยรายอื่นโรงพยาบาลนั้นคงไม่อนุญาตนะคะการดูงานมีหลายรูปแบบซึ่งทางกองอำนวยการโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยจะมีการนำเสนอหรือว่าให้ข้อมูลตามทุกอย่างที่คณะกรรมาธิการตำรวจเนี่ยสงสัยหรือว่าอยากทราบข้อมูลส่วนไหนก็สามารถตอบได้ทุกคำถามโดยไม่กระทบกับคนไข้แต่ว่าการจะขอไปดูคนไข้รายใดรายหนึ่งเนี่ยแค่คิดเนี่ยก็ไม่เหมาะสมแล้วนะคะทางโฆษกโรงพยาบาลตำรวจว่าอย่างนั้นพอถามว่าจะมีการให้วิดีโอเนี่ยพูดคุยหรือว่าเยี่ยมคนไข้ได้หรือเปล่า ทางโฆษกโรงโรงพยาบาลตำรวจแล้วค่ะก็บอกว่ารูปแบบนี้นะคะทางโรงพยาบาลเองไม่เคยทำค่ะเพราะเกรงว่าจะเป็นการละเมิดสิทธิ์ของคนไข้โดยเฉพาะถ้าหากว่าคนไข้นั้นไม่อนุญาตค่ะก็ไม่สามารถที่จะทำได้ในทุกกรณี การขอมาศึกษาดูงานของกรรมาธิการตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งแต่เป็นการขอดูงานในภาพรวมเท่านั้นการจะขึ้นไปที่ชั้น สิบสี่ ไม่สามารถพาขึ้นไปได้รวมถึงการขอดูผ่านกล้องวงจรปิดในห้องควบคุมซึ่งถ้าหากว่ามีการขอดูทางแพทย์ใหญ่ก็ได้มอบหมายผู้เกี่ยวข้องให้เป็นคนอธิบายและให้ข้อมูลเอาไว้แล้วโดยจะต้องเป็นไปตามความเหมาะสมค่ะ ส่วนที่รัฐสภาเมื่อวานนะคะผู้ฟังคะทางคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนค่ะผู้นำฝ่ายค้านในสภา ก็ได้ตั้งกระทู้ถามสดด้วยวาจานะคะถามนายกรัฐมนตรีเลยค่ะเรื่องกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญและการสร้างความชอบธรรมเพื่อฟื้นฟูระบบนิติรัฐให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นแต่ว่านายกนะคะก็ได้มอบหมายให้คุณภูมิธรรมเวชยชัยมาเป็นผู้ชี้แจงแทน นอกจากนี้นะคะคุณชัยธวัฒน์เอง ก็มีการถามถึงมาตรฐานในการคุมนักโทษของรัฐบาลชุดนี้ด้วย ซึ่งคุณภูมิธรรมเองก็ชี้แจงนะคะ บอกว่ากรณีการคุมขังนักโทษเนี่ยรัฐบาลไม่เห็นด้วยกับการคุกคามหรือว่าทำให้เกิดความหวาดกลัวสิ่งสำคัญกว่านั้นมาจากประเด็นความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นในขณะที่กฎหมายดำเนินการอยู่ทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายอะไรที่เป็นกฎหมายก็อย่าท้าทายและทำผิด ที่พูดถึงความเสมอภาคเท่าเทียมและพูดถึงชั้น สิบสี่ เนี่ยคุณภูมิธรรมบอกว่าผมเนี่ยเข้าใจและรู้สึกแบบเดิม เหมือนกับหมวดหนึ่งหมวดสองท่านไม่ได้ทำความเข้าใจรายละเอียดของกฎหมายที่ออกมาให้มันชัดเจนถ้าเข้าใจจะไม่รู้สึกแบบนี้กฎหมายฉบับนี้ออกมาเพื่อให้เกิดความเสมอภาคเท่าเทียมไม่ได้เกิดในรัฐบาลนี้แต่ว่าเกิดมาก่อนยกความดีให้กับรัฐบาลที่แล้วที่เล็งเห็นว่าการนำผู้ต้องขังในเรือนจำล้นจริงๆคุกล้นคนอยู่ข้างในในลำบากดังนั้นจึงพยายามแก้ปัญหานี้ซึ่งทุกอย่างเป็นไปตามหลักสากลให้กับบุคคลที่เจ็บป่วยหรือว่าใกล้พ้นวาระและปฏิบัติตัวดีไปใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกได้ คุณภูมิธรรมยังบอกอีกด้วยนะคะว่าเรื่องของชั้นสิบสี่เนี่ยแพทย์ยืนยันว่าต้องถือว่าเป็นที่สุดอย่าเอาเรื่องที่เป็นกระบวนการยุติธรรมปกติเนี่ยมาโยนใส่รัฐบาลแล้วทำให้เป็นเรื่องความเหลื่อมล้ำเรื่องความปรารถนาที่จะสร้างความไม่เสมอภาคกันใจเย็นๆทำใจกว้างๆคิดให้ดีถ้ายังจุกจิกกับเรื่องแบบนี้ปัญหาประเทศมันจะไปไม่ได้ไม่ใช่วนเวียนอยู่ที่ชั้นสิบสี่ขอความกรุณาเปิดให้กว้างแล้วไปให้ไกลถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักค่ะ ก็ว่ากันว่าช่วงนั้นแหละนะคะในระหว่างที่คุณชัยธวัฒน์เนี่ยถามคำถามที่สองเรื่องของการคุมขังนักโทษเนี่ยคุณผู้ฟังคะปรากฏว่าได้ใช้เวลาเกินกว่าที่กำหนดเอาไว้แต่ว่ายังไม่ถึงหนึ่งนาทีเนี่ยทางคุณชัยวัฒนาตินรัตน์ค่ะสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยก็ลุกขึ้นประท้วงเลยขอให้รักษาเวลาซึ่งทางประธานวันนอเองก็วินิจฉัยอนุญาตให้คุณชัยธวัฒน์นะคะได้ใช้เวลาในการอภิปรายเกินได้อีกหนึ่งนาทีแต่ดูเหมือนว่าคำวินิจฉัยเนี่ยจะไม่เป็นผลละค่ะเพราะว่าคุณชัยวัฒนาเนี่ยก็ประท้วงซ้ำอีกครั้งหนึ่งและจากนั้นนะคะก็เลยทำให้คุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรค่ะสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลก็ประท้วงสวนกลับว่าคำวินิจฉัยของประธานเนี่ยถือว่าเป็นที่สุดและก็ยังพูดในตอนท้ายด้วยบอกว่าชั้นสิบสี่เนี่ยแตะไม่ได้เลยเหรอเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาข้าวผัดกับโอเลี้ยงเนี่ยไปฝากทำให้คุณชัยวัฒนาเนี่ยนะคะโต้กลับมาทันทีว่าคุณวิโรจน์เนี่ยเละเทะเดชะบุญของคนกทมต่อมาเนี่ยนะคะทางคุณวันมูหะมัดนอมทาก็เลยพยายามไกล่เกลี่ยนะคะให้เลิกแล้วต่อกันและก็ตัดบทให้คุณภูมิธรรมเนี่ยชี้แจงต่อไป และเมื่อวานนี้นะคะผู้ฟังคะทางด้านคุณพิชิตชัยมงคลค่ะแกนนำกลุ่มคปท.เองก็มีการโพสต์ข้อความโดยสรุปเนี่ยนะคะระบุว่าหมอตุลทำการสืบสวนทางการแพทย์เรื่องนี้มาโดยตลอดรู้ตัวละครทางการแพทย์ทุกคนแล้วตนได้คุยกับหมอตุลแล้วน่าสนใจมากหมอตุลพยายามที่จะบอกข้อเท็จจริงทางการแพทย์บนเวทีคปท.ในวันที่ สิบสอง มกราคมคือวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ค่ะนั่นก็หมายความว่าวันนี้ก็จะมีความเคลื่อนไหวนะคะทั้งกรรมาธิการตำรวจที่จะไปที่โรงพยาบาลตำรวจและก็ความเคลื่อนไหวของกลุ่มคปท.เนี่ยนะคะที่จะเริ่มปักหลักชุมนุมกันในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์และอีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ฟังก็คือความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงคือกลุ่มที่สนับสนุนคุณทักษิณก็จะไปรวมตัวกันที่บริเวณเซ็นทรัลเวิลด์ด้านตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลตำรวจด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จะมีความเคลื่อนไหวเนี่ยหลายหลายจุดนะคะแล้วก็หลากหลายความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับปมประเด็นปัญหาของคุณทักษิณนั่นเองนะคะ